ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้จะเป็นการตอบคำถามของ นักเรียนโรงเรียนโนนไทย ที่เข้ารับการอบรมในโครงการ อบรมพัฒนาจิตณ วัดวัดภูแก้วอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เป็นนักเรียนระดับม สี่ ถึงม หก ซึ่ง ก็สมัครบ้างนะถูกเกณฑ์มาบ้าง ให้เข้ารับการอบรมพัฒนาจิต เมื่ออบรมผ่านไปแล้วได้สี่วัน ก็จะมีการประชุมตอบปัญหาธรรมะ โดยให้นักเรียนให้ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมคำถามไว้ แล้วเขาก็นิมนต์อามาไปตอบ เป็นงานที่ทำมานาน ก็ปีนี้รู้สึกจะเป็นปีที่เก้า ปัญหาแต่ละคราวนั้นจะมีความหลากหลายที่น่าสนใจก็คือว่า ปัญหาจะเยอะมากคือถ้าตอบให้หมดทุกคำถามเนี่ย ต้องใช้เวลาสามหรือสี่ชั่วโมง ก็คงตอบได้ เพราะแต่ละคราวจึงตอบไม่จบ ปัญหาจะยังเหลืออยู่อีกเยอะเพราะว่า เวลากำหนดไว้แค่สองชั่วโมง ประกอบกับนักเรียนนั่งพับเพียบที่พื้น การที่เด็กต้องนั่งฟังถึงสองชั่วโมงต่อกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักแล้ว แต่ถ้านั่งบนเก้าอี้ห้อยเท้า แล้วก็คราวละสองชั่วโมงแล้วก็พัก แล้วก็ตอบต่อเนี่ยคงจะทำได้ แต่ว่าเป็นการ จำกัดด้วยเวลา เพราะมีเนื้อหาวิชาเราอื่นอยู่เป็นนั้นมาก ปัญหาของนักเรียนเหล่านี้ได้นำมาตอบออกทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ก็ยังต่อเนื่อง พยายามที่เคยบอกท่านผู้ฟังไว้ว่าอาตมาเองไม่แน่ใจ ว่ารายการตอบปัญหาธรรมะทางสถานีวิทยุ อสเนี่ย ซึ่งเราทำมานานมาก ไม่มีคำถามเข้ามาที่สถานีหรือว่าที่วัด เลยเกิดไม่แน่ใจว่ามีคนฟังหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเป็นภารกิจคล้ายๆกับฝนตก ฝนเมื่อถึงคราวจะตกเขาก็ตก แต่ว่าชาวโลกจะได้ประโยชน์จากน้ำฝนในแต่ละจุดเนี่ย มากพอหรือไม่ เธอจะเห็นว่าฝนที่ตกในประเทศไทยแต่ละคราว ที่เราสามารถใช้สอยประโยชน์ได้ เราว่ากันว่ามีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็ลงทะเลไป ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นส่วนหนึ่งก็คงจะถูกดูดดูดซึมลงไปใต้ดิน ซึ่งอยู่ใต้ดินยังไงก็ดีกว่าลงทะเลนะ เพราะมันสร้างความชุ่มชื้น อยู่ภายในดินแล้วก็โอกาสที่เราจะ นำขึ้นมาใช้สอยมันก็ทำได้ ถึงจะไหลออกทะเลไปเลยมันต้องเป็นกระบวนการธรรมชาติแล้ว ถูกความร้อนเผาเป็นไอระเหยขึ้นไป เกาะกลุ่มก็เป็นก้อนเมฆถึงคราวหนึ่งก็ตกกลับลงมา ทีนี้ในกรณีที่จะเป็นน้ำดื่ม นั่นเรื่องน้ำอุปโภคที่น้ำบริโภค ในปัจจุบันคนไทยก็ใช้น้ำขวด ซึ่งเขาทำขึ้นมาขายโดยวิธีอะไรเราก็ไม่รู้ แต่ราคาบางทีมันก็แพงกว่าน้ำมัน มีคนเคยเอาน้ำแร่ไปถวาย ก็ฟังแล้วก็ตกใจ เพราะรู้สึกว่า เรารู้ได้เป็นยังไงมันเป็นแร่ แต่จริงน้ำมันก็เป็นแค่น้ำมาพอแล้ว ให้สะอาดอย่าให้มีปัญหาก็พอ แต่เราสร้างเป็นรูปตัณหาอุปาทานขึ้นมา คือมันเกิดมาจากสัมผัส คือการรับรู้เรื่องคุณภาพของแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็น้ำแร่ที่ว่านี่ที่จริงมันไม่มีอะไรคือไหลผ่านแร่ธาตุต่างๆ คือถ้ามองในแนวนั้นแร่ธาตุมันก็มีทุกหนทุกแห่งมีมากหรือมีน้อย แต่มันอยู่ในน้ำสักเท่าไหร่ มันมีราคาพอที่จะเพิ่มค่าของน้ำขึ้นไปหรือไม่ มันก็เป็นค่าการบริหารจัดการจะมากกว่าที่จะเป็นคุณค่า ของน้ำ ซึ่งเกิดขึ้นมาจากแร่ธาตุ เพราะการอยู่ด้วยตัณหาอุปาทานเนี่ยมันก่อให้เกิดการยึดมั่นถือมั่น และสร้างความรู้สึกผูกพัน พอได้สิ่งนี้ เรามีสิ่งนี้เพราะมาจากสิ่งนี้ถ้าไม่มีสิ่งนี้ก็จะไม่เกิดสิ่งนี้อะไรเนี่ย จะเกิดความรู้สึกผูกพันอย่างนั้น หลังการบริโภคด้วยตัณหาอุปาทานจึงใช้ต้นทุนสูง แล้วก็สิ้นเปลืองเงินทองไปเยอะ ทีนี้ น้ำที่เรายังลองดื่มกันอยู่ในต่างจังหวัดในท้องถิ่นที่ห่างไกลเนี่ยยังลองลองดื่มกันอยู่ เพราะถ้าอากาศข้างบนไม่มีมลพิษมากเนี่ย น้ำฝนเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดแต่ภาชนะที่รองรับต้องสะอาดด้วยนะฮะ แต่การเก็บดูแลรักษาก็ต้องเรียบร้อยด้วยไม่มีปัญหา วันตุ่มมันมีอยู่สี่ประเภท ประเภทแรกเนี่ยเป็นตุ่มที่คว่ำไว้ มันปฏิเสธการรับน้ำโดยธรรมชาติของมัน ตุ่มที่เปิดฝาแต่ทะลุ รับได้แต่เก็บไม่ได้ พอมันทะลุหายไปหมด ปิดฝาแม้จะไม่ทะลุ มันก็รับไม่ได้เพราะน้ำเข้าไปไม่ได้ มันมีตุ่มชนิดเดียวคือเปิดฝา โดยตัวเองไม่ทะลุ จะรับแล้วก็เก็บรักษาน้ำไว้ได้ หลังการฟังธรรมะมันก็มีลักษณะอย่างนี้แหละ คือพระที่ทำงานในฐานะเป็นภารกิจจนกลายเป็นพันธกิจ อย่างรายการตอบปัญหานี้ที่จริงสืบเนื่องมาจากสมเด็จย่า แล้วท่านขอไปที่วัดบวร องค์แรกที่ตอบก็คือสมเด็จพระสังฆราชสมัยเป็นพระศาสนโสภณ องค์ที่สองต่อมาก็คือพระเทพกวีบุญธรรมจินธรรมโม ในช่วงที่ท่านเป็นผู้ใหญ่อายุอานามมากขึ้นท่านก็มอบให้อาตมา อาตมาก็ถือว่ารับมรดกมา ทางสถานีวิทยุเขายังประสานไปก็ขอไปเราก็ตอบมาให้เลย แต่เราก็กลายเป็นพันธกิจ แล้วก็เป็นภารกิจที่เราจะต้องทำแต่เราก็ไม่แน่ใจ ว่ามีคนฟังหรือเปล่าเพราะจากการไปออก วิทยุตอบปัญหาทางสถานีวิทยุปตอ มันก็ตื่นเต้นเร้าใจนะฮะ เพราะเขาให้เวลา สี่สิบห้า นาทีมีพิธีกร ประสานระหว่างผู้ถาม กับผู้ตอบ แล้วผู้ตอบกับผู้ถาม ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีบางวันเนี่ยทั้ง สี่สิบแปด ปัญหา โทรกันมาเนี่ย บางคนเนี่ยโทรไม่ทันและโทรไม่เข้าเพราะว่าเพื่อนพูดอยู่เยอะ มันเป็นงานที่รู้สึกว่าน่าทำเราชื่นใจว่ามันมีเป้าเป้าหมายมันมี เพราะมีปฏิกิริยาตอบสนองมาสะท้อนกลับมา แต่รายการนี้ ก็ยังไม่เคยพบการสะท้อนกลับ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ รับหน้าที่ตรงนี้มาเป็นเวลาก็ ยี่สิบกว่าปีละ ก็น่าจะสามสิบกว่าปีด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันรับมาก่อนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต้องใครจะถามมาหรือไม่ถามมาเนี่ยภารกิจจะต้องดำเนินไป จึงได้นำปัญหาของนักเรียนหรือสาธุชนที่ถามมาจากที่อื่น ในกรณีที่เราไปบรรยายปรมในสถานที่นั้นก็นำมาตอบ ซึ่งก็เป็นเรื่องของปัญหาที่คนถามเช่นเดียวกัน ถามว่าถ้านั่งสมาธิไปแล้วจิตไม่สามารถถอดออกมาได้เราจะเป็นยังไง คือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าจิตนี่เขาเชื่อมโยงอยู่กับกาย ที่เราออกไปข้างนอกมันก็เป็นกระแสความคิด ที่อยู่ข้างในมันเป็นความสงบของความคิด เมื่อเขาสงบได้เขาก็ ออกมาได้ ในแง่ของความเป็นจริงการนั่งสมาธินั้นมันจะเกิดประสบการณ์ใหม่ จะเกิดความชำนิชำนาญในการนึกถึงสมาธิ ในการเข้าสมาธิในการอยู่ในสมาธิในการพิจารณาสมาธิในการออกจากสมาธิ คือตัวสงบเนี่ย มันจะทำให้เกิด ปัญญาขึ้น จะตรวจสอบจะพิจารณาจะวินิจฉัยตัดสิน ในแต่ละขณะของความคิด ความประการสำคัญคือทำยังไงให้จิตเราเป็นสมาธิอะไรก่อน แล้วสมาธิตัวนี้เขาจะสร้างปัญญาขึ้น สร้างความแหลมคมของสติขึ้นเพิ่มความแหลมคมของสติขึ้น เพราะการออกมาออกจากสมาธิหรือว่าการจะถอดจิตอะไรก็ตามนะ มันเข้าได้เร็วมันออกได้เร็ว เวลาเข้าสมาธิเขาสงบได้เร็วเวลาออกจากเขาก็ออกได้เร็ว แล้วก็มีพลังมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นภายในจิต มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรแก่การวิตกกังวลแต่ประการใด ปัญหาสำคัญก็คือพยายามที่จะทำ พยายามฝึก พยายามทำจิตใจสงบ จากความคิดที่เป็นอุปสรรค เป็นปัญหาต่อสุขภาพจิต เพราะปัญหาเหล่านี้ที่จริงมันก็อยู่ในกรอบของกิเลส เมื่อกิเลสมันมีมากเนี่ยความทุกข์มันก็จะมีมาก เราต้องการบรรเทาทุกข์เราต้องการเสริมสร้างความสงบสุขขึ้นภายในจิต เพราะการทำจิตให้นิ่ง มันจะคิดออกข้างนอกก็ได้เร็วนะฮะ แล้วก็อยู่เข้าเข้าเข้าสู่ความสงบภายในก็ทำได้เร็ว อย่าไปวิตกกังวลอย่าไปห่วงใยเรื่อง ที่มันไกลออกไป บางครั้งบางคราวเราก็ฟังในเรื่องนิยายมากไปหน่อย แล้วก็ไปหวาดวิตกกังวล ไปกลัว ทำให้สูญเสียเวลาใน การกระทำความดีของเราไป ความเชื่อมั่นเนี่ย ในหลักการในวิธีการทางสมาธิ ที่ถูกตรงตาม หลักที่พระเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้เป็นฐานสำคัญที่จะทำให้มีความชำนาญในการเข้าสมาธิในการออกจากสมาธิ หรือแม้แต่การถอดจิตที่นักเรียนทำมา ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี